ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ
ครับผม
แล้วก็คุณพี่กมลวันได้แล้วนะคะส้มโอ บอกเมื่อวานเอามาแล้วลืมมาลง พอดีทางเข้าไปไม่ได้นะคะมันเละ พี่เจี๊ยบบอกไม่กล้าเสี่ยงใช่ไหม
ใช่บอกล็อกตีนแน่เลย
โหดูดิ ผัดไทย อ่ะแล้วก็จะมี
ตามส้มตำ
ส้มตำโหของเต็มเลย มาแต่ละทีนี่ฝากความรักให้เต็มเลย
โอ้
ขอบคุณนะคะ
อืม
เนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเดินทางไปเชียงใหม่แล้วพี่พี่เจี๊ยบ อีกพักหนึ่งจะเดินทางไปเชียงใหม่แล้ว
อ่า
ได้พักมั่งหรือยังเนี่ย
ยังไม่ได้นอนเลย
ยังไม่นอนเลย ทำนะคะ
พี่แดนหลบอยู่นี่เหรอ
หมูกรอบ
ครับ
พี่แดนหลบนี่เหรอ
นะคะแล้วก็มี
ครับ พอดีแม่ครูเข้ามา
ลูกพับ อันนี้ส้มตำแบบเผ็ด
เคลียร์ไอ้นี่
แล้วก็นี่เสื้อมาฝากพ่อควาญเขียดนะคะ ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับ เสื้อมีหลายตัวเลย มาส่งก่อนขึ้นเชียงใหม่นะคะ พี่เจี๊ยบบอกไม่ได้ส่งเลยทั้งปีใหม่ทั้งพี่แดนไม่เป็นไรค่ะ ทำงาน ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะคะ วันนี้มีหมูกรอบมาให้ทานด้วย ครับ
ไม่เอากล้วยไม่ให้ลูกครับ
ครับยัง ครับยัง ดูดิ
ตามุตามิจ้าพี่แดน
พี่เจี๊ยบมาส่ง
ส่งขึ้นรถไปเที่ยวเชียงใหม่ไปกี่วันได้เปล่า
ก็สักพักหนึ่งสองเชือกค่ะ ที่ปางของพี่สาว
อ่า
แล้วก็จะลงมาฝึกช้างให้พี่เคค่ะ
พี่ต้อยบอกว่า รอขากลับก่อนค่อยเจอกัน
<laughs> ได้เดี๋ยวแวะมา
จะพาพ่อเขียด โค้งสักหน่อย
<laughs>
จะพาพ่อเขียดโค้งสักหน่อย
แหมโกงสักหน่อย
โอ้ยรักที่สุดเลยรักที่สุดเลย
บอกพี่ปีไปรออยู่บ้านก่อน เดี๋ยวอาแดงกลับบ้าน
เอากล้วยไหม อาแดงกินกล้วยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เจมมากล้วยมาให้ลูก อยู่ตรงนี้เย็นสบายเลยค่ะ
เย็นเนาะกิน
อาแดงครับ ครับยัง
ค่อยป้อน
ครับยังลูก
ค่อยป้อน
ครับยัง
เออพี่
ครับ
อู้
จะดีดนะ
ก่อนครับก่อน
ขอกิน
เอ้
อู้
เคยตัว
<laughs> อยากกิน
ย
ครับยัง
อยากกินมากมายครับยัง
กินไหม กินแล้วเหรอนะ
ครับ
ครับ
กินแล้วเหรอแม่แมว
ครับ กินแล้วค่ะใส่แล้ว
ใส่ปากไปแล้วเหรอ นึกว่าทำร่วงอ่ะ
ไปแล้ว
อ๋อ มามามาโอ้โห ฮะ ฮะ
พี่ปีมีเสบียงกินที่บ้านสบายแล้ว บอกดูเลี้ยงดูปูเสืออย่างดี
กล่อมอ่ะ
เมื่อวานเจอคุณแม่คุณโอ้ยขอจับมือหน่อยอุ้ยขอจับมือหน่อย
นะมันจะตกนะ เฮ้ย
มาไม่ได้ก็ขอจับมือ
มานิดนึงโอ้
ขอจับมือ
ยโอ้ยรักที่สุดเลยรักนะครับ
ครับไหมครับลูก รักไหมรักไหม
ครับยัง
ครับ
พี่แมวกลัวงาหักเนี่ย
ไม่กุไม่นี่หรอกเขาเล่นเฉยๆค่ะ
ครับยัง
เหรอ
ครับก่อนครับ
อื ม
เสียงครับก่อน
อ่ะพ่อมาพอพ่อมาปุ๊บถอยเออ
ก่อนครับ เสียง เออเอออยากกิน
โอ้ทำอย่างนี้เลยเหรอ
เอออยากกิน
โอ้อ่ะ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 ทางนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะ
โอ
โอ้้ย
สวัสดีครับ
ครับผม
รูมันเปิดแล้ว ใช่ไหม
พอย่างเอาอีกไหม
รูมันเปิด
อาแดนเอาอีกไหมครับ อีกไหม
กินอร่อย
แถวนี้ไม่มีดินโป่งนะ
แล้วเดินทางปลอดภัยนะคะคุณยาย
เดินทางปลอดภัยนะยาย โอเค โอ้โห เอาอีกเหรอ
<laughs>
อันนั้นนั้นนั้น โอ้โห
ไปเป็นสาวเหนือแข็งแรงแข็งแรงเดี๋ยวไปหาบ่อยๆ
โอเค หมดแล้วโบเบ๋